ประชุม APEC ที่ผ่านมาเราได้เห็นตัวตนที่แท้จริงเลย ผู้นำชาติคอมมิวนิสต์อย่างจีนย้ำถึงความร่วมมือที่เปิดกว้าง ส่วนผู้นำโลกเสรีอย่างอเมริกากลับวนเวียนอยู่กับการคว่ำบาตรกระพือความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆ ใครเป็นประชาธิปไตยและใครเป็นเผด็จการกันแน่ จีนที่ปกครองด้วยระบบสังคมนิยมกลับเสนอความร่วมมือที่เปิดกว้าง สร้าง สามสิบ ปีทองคำของการพัฒนาเอเชียแปซิฟิกในอนาคต การขาดความร่วมมือนั่นแหละคือตัวการที่สร้างความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหลังจากที่สีจิ้นผิงได้กล่าวสุนทรพจน์ในเวที APEC ผู้นำทั้งหลายปรบมือกันอย่างกึกก้องยอมรับว่าประเทศจีนเป็นผู้นำของโลกอย่างไม่เป็นทางการทิ้งให้โจไบเดนและประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเป็นประเทศที่กำลังค่อยๆจะล่มสลายไปทีละนิดเนื่องจากว่ามองทุกอย่างเป็นภัยต่อความมั่นคงสหรัฐทุกคนต้องเดินตามรอยเท้าสหรัฐและสหรัฐต้องการยืนยันความเป็นผู้นำของโลกอยู่อย่างเหมือนเดิมครับ